พาคนรักใหม่เข้าบ้าน ต้องบอกว่าล่าสุดกระตกต่อมเผือกกันแต่เช้าเมื่อลือสะพัดสงกรานต์เตชะณรงค์พาว่าที่นายหญิงโบนันซ่าคนใหม่เข้าบ้านเจอตระกูลแล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นอีกครั้งหลังจากโพสต์สงกรานต์เตชะณรงค์ไมล์ หลังชาวเน็ตสังเกตจับมือควงคู่เข้าคลินิก หลังเลิกนางเอกดังอย่างแมทภีรนีย์ และต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ชัดเจนแล้วสัมพันธ์สงกรานต์ไมล์โดยไมค์ณภสิทธิ์ ได้ออกมาโพสต์รูปภาพกิจกรรม Adidas วัน พี เอ แอล Challenge พร้อมกับมีรูปถ่ายโปรโมทที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่แบรนด์ดังได้มาเปิดกอล์ฟโซนโชว์ เช่นเดียวกันกับทางด้านสงกรานต์โพสต์รูปภาพโปรโมทงานเดียวกันกับไมค์ณภสิทธิ์ในเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าร้านเดียวกันเลย ต้องบอกว่าล่าสุดกระตุกต่อมเผือกกันแต่เช้าเมื่อลือสะพัดสงกรานต์เตชะณรงค์พาว่าที่นายหญิงโบนันซ่าคนใหม่เข้าบ้านเจอตระกูลแล้ว โดยเพจดังได้โพสต์ระบุข้อความว่าเมืองเขาพากันเข้าบ้านละอะท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าไปตีกอล์ฟก่อนเดี๋ยวกลับมาอ่านใหม่ ช่วงวอนี้เขาใหญ่อากาศดีอะเนาะขอบคุณเขาใหญ่ช่วงสงกรานต์สนุกมาก เด็ดดวงดูดันไม่เกรงใจใครงานนี้เรื่องราวจริงเท็จอย่างไร ต้องรอเจ้าตัวมาชี้แจงอีกครั้ง